สวัสดีครับช่องแทนคุณชาแนลครับหรือปทุมรัตน์ชาแนลครับ วันนี้ ได้มาพักผ่อนนะครับมาไหว้หลวงปู่ครับ วัดหงส์ทอง มีจุดล่องเรือชมผ่านดูวิถีชาวบ้าน มีล่องเรือนะครับ มีสะพานครับข้ามมาไหว้ โบสถ์กลางน้ำนะครับ วิถีต่างๆมีนักท่องเที่ยวเข้ามาครับวันนี้เป็นวัน วันธรรมดาครับนักท่องเที่ยวเช้าๆอยู่ก็ไม่เยอะไม่อะไรครับก็ เรื่อยๆครับไปเรื่อยๆมีนักท่องเที่ยวเข้ามาบ้างครับ
เนี่ยถ่ายรูป
อ่า
เช็คอิน
ที่เกมท่าน
เข้าได้ครั้งละสิบคนไปเลย
คุณ ให้ผู้พัน
ไป
ถ่ายให้ผู้พัน
ไปถ่ายคู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมผมถ่ายให้ ผมถ่ายไว้พัน วันนี้อากาศก็มืดๆครับแดดแสงแดดไม่มีนะครับพยะเสือสลัวแดดไม่ร้อน
ไปส่งให้คุณนายดู
เรียบร้อยแล้วยัง เรียบร้อยนะ
ไม่ค่ะ บอกว่ายังไม่ได้ส่งไปแต่ว่าคือให้บกเราอ่ะ คนที่ที่ทำประวัตินะคะ ให้ ให้เขียนใบสั่งเรื่องให้หน่อย
อ๋อ
ว่า
อืม อ่า
มีมังกรนะครับลอยอยู่บนหลังคามังกรสิงห์ มีสิงห์มีพญาหงส์นะครับ สวยๆหลังคาสวยๆ
เคยแก้ไปรอบหนึ่งนะคะ
อืม
หนูเคยบอก บอกที่ร้อยหนึ่งอ่ะแล้วร้อยหนึ่งเขาบอกว่าแม่บอกแก้ให้แล้วแต่ก็ยังไม่แก้นะคะบอกว่า
เออเป็นอย่างนั้น ได้ได้ได้โอเคตามนั้นเลย
ทำไปต่อหน้าให้หนูหน่อยนะคะ
อ่า
บอกว่า
หมาย หมายถึงทำแล้ว
ขออนุญาตแก้ไข
หมายถึงคุยกันแล้วใช่ไหม
มันขับได้ครับ
เยาวภาแล้วค่ะ
อ่าเขาทำให้แล้วเนาะ
ได้เดี๋ยวผมเดินออกไปเอา
ค่ะแต่ว่าต้องขอไปกันหน้าของบกเราหน่อยนะคะว่า
อ่า เยาวภานั่นแหละเป็นคนทำเลยเพราะว่าเขาดูแลบกแทนผมแล้ว
ค่ะ
อ่าอ่า
แต่ว่าอยากอยากให้บกเราที่ส่งมา
อ่า
ค่ะขอแก้ไขวันเกิดให้ให้ให้หน่อยนะคะ
เออ
เพราะว่าอันนี้ส่งไปบัญชีกรมบัญชีกลางน้องเขาบอกว่า
อืมใช่
ค่ะ ถ้างั้น ผู้พันบอกให้หน่อยนะคะว่าบกที่ส่งมาขอแก้ไขวันเกิดให้ให้ให้หน่อย
ครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวต้องไปหาบกเลย ไปหาบกสายหนึ่งเลยใช่ที่อาคาร
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะนะครับมากราบไหว้บูชา
เขตสอง
เอฟ ซีท่านใดสนใจเที่ยวครับ
อ่าเขตสองใช่ใช่
ย่าน
บก
ฉะเชิงเทราครับ วัดหงส์ทอง
กองพันอ่ะ กองพันเราอ่ะ
ก็จะมีแลนด์มาร์ค มีจุดชมวิว มีสะพานแลนด์มาร์คต่างๆนะครับ
ไปหาสายหนึ่งอ่า
หาเขาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับไปแจ้งเขาเลยบอก
ทำบุญทำทาน
เขาฝากให้
บกพันเรา
เขตสองอ่ะ
วันนั้นก็ทำของหนู
อืมที่นั่นแหละที่ไปเลย ไปติดต่อ
ใครใครใครนะคะ
เพราะว่า
ไปหาสายหนึ่งอ่ะไปหาสายหนึ่ง
มีพระกสิ
หรือโยก็ได้เออ
คันมหาโพธิสัตว์นะครับ
หาดูเลยครับ ได้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ ก็ไม่นอน
เออเออเออ
เกิดไว้
โอเค ได้ ได้จากกระบะไปร้อยแล้วนะ อ๋อวันที่สิบลืมไป อืม ที่เดียว อืม
ตอนนี้เป็นเป็น ตอนนี้เป็นที่เช่าหมดแล้วนี่
ยี่สิบบาท
เป็นค่าใช้จ่ายหมดแล้วขึ้นข้างบน
เออ โอเค ได้ครับ อ่าเป็นเลยครับสวัสดี
แต่ต้องผ่อน
ครับสวัสดีครับ
ตั๋ว
ครับสวัสดี
ตั๋ว
เสียตังค์แล้วตอนนี้ ตอนนี้เป็นเสียตังค์หมดแล้ว
โอ้
เนี่ยเนี่ยขึ้นไหม
ขึ้นไม่ได้ ไม่ต้องขึ้นหรอก นี่
ไอ้นี่ไม่เสียตังค์อันนี้ไม่เสียตังค์ใช่ไหม
นี่ขึ้นตรงนี้นี่
อันอันนี้ก็เสียครับ
อันนี้เสียตังค์
เพราะว่าเนี่ยกรุณาซื้อตั๋วก่อน
นี่
โอ้
ก่อนนะครับ
ลงข้างล่างนี่ เดินไปนู่น
อืม
ไปโบสถ์
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเมื่องั้นเราไม่ขึ้น
ไม่เราไม่ขึ้นกระจกลงข้างล่างไง ไปไหว้พระที่อุโบสถนู่น
อ๋อตรงนี้ไม่เป็นกระจกเหรอ
ใช่ทางนี้เป็นแลนด์มาร์คเขา ก็คือจะอะไร แต่เราเดินข้างไว้เสียตังค์นู่นไปไหว้หลวงปู่ทวด นั่น เพราะข้างในอุโบสถนู่น เนี่ย มา เดินได้ แม่ไม่ไปใช่ปะ โอเค ไป
ไม่ไปหา
มี นี่ มี
เออ
มีม้านิลมังกรด้วย
เออนี่
นางยักษ์
มันก็เรื่องสุนทรภู่
เอ
โรงเรียนหนูมีหนูได้แต่งนางเงือก
อ อืม
อืม หนังเนี่ย
นี่ไงยักษ์
มีนางยักษ์นะครับตำนานม้านิลมังกร สมัยเรียนนะครับ เราจะมีสุนทรภู่
เขาโยนตังไปไง
มีตังค์หนึ่งบาท
เออโยน
อยู่ในกระเป๋าตังค์
อืม
อุ๊ยโยนนางเงือกก็ได้เหรอคะ
ได้
โยนได้หมดเลยเหรอ
แต่เออเจ็บขาละ
เดินได้แค่นั้นแหละ
ยังไม่เสียตังค์เลย
ตรงนี้ไม่เสียลูก
สวยมากเลยมุมนี้พี่พันธุ์ จะถ่ายรูป
แต่ข้างบนน่ะเสีย
เขาเขาไว้ทำอะไรอะห้อง
อย่างว่าแหละก็ต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหม
ใช่ค่าดูแลรักษา
อืมถ้าดูแลอาคารที่ดูไม่ใช่เล็ก
ครับ
ๆเดี๋ยวไหว้ใน
สุดท้าย
ไหว้ในพุทธหน่อย
ช่องปทุมรัตน์
ครับขอบคุณมากครับครับผมครับสวัสดีครับ
ญาติลงคลิป
ตรงนี้ยืนได้
เพียงเท่านี้นะครับ
เงา
เกลือตกไหม
เสียว
อืม ก็ต้องเก็บเพราะว่าไม่งั้นไม่มีเงินมาบวช รักษาหรือให้เจ้าแม่บ้านอะไรอะไรนั่น ไม่ใช่เล็กๆนะใหญ่มาก
พ่อเขาโยนตังค์ด้วย โยนตังค์ไปหาถึงบางที่ จะหนูโยนได้